สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้บ้านพักนะคะ ไปถึงบ้านพักเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาหาอะไรกินสาวนุ่นเพิ่งมาถึงนะคะ หลงทาง หลงป่าพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปวางแผน
<laughs> สาว
อันลืมลืมสองเข้าไปใส่
สาวนุ่นหลงป่า
ฮะ
<laughs> ลืมสองเข้าไปใส่
<laughs> นุ่นบอกว่ายังบ่ฮู้หม้องไปเลย <laughs> ข้าจะหลงป่าอยู่
ตื่นสวยๆตื่นเช้า บ่ต้องฟ้าว
นุ่นเอากระทะใส่
แต่ว่าทางนี้สิออกแค่หกโมงพุ่นล่ะ
เออ เคเลย
นี่บ่ นี่บ่น้ำซุป
หกโมงเปิดมาเลย
ผมว่าไปขึ้น
เฮ้ย ระบบแบบหาคืนนะ
โอ้หมาหมาขึ้นไปไหนไปเลย
เออ
มันจะเป็นอะไรไม่ออก
ก็จังว่า มันต้องรีบ รีบ
ยกผู้ละขวดโลด
เออมันจังว่า
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มอะไร
ใส่หลอดบ่
เอาเอาแบ่งไปฝั่งนู้นอะ
ใส่หลอดบ่
เนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นสงสัยกระหายน้ำนะคะ มาถึงก็ลินเลย <laughs> แผนกลิน หิวแห้ง ข้าวเที่ยงบ่ได้กินนุ่นได้กินบ่
มาเฮ้ยมือสั่นเฮ้ย มือสั่นมา
ร้านเคียงดินกระทะทอง โอ้ คือสิปานเกาหลีแท้บัดนี้ หิวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขาให้ใส่มือใส่หยังข้อยหยุมแล้ว ข้อยหยุมแล้ว
เขาจะเอามาให้
อิหยังจักใบ
ดังดังไฟอยู่เอาสองแล้วดังไฟอยู่
เตาสองเอาดังไฟเขาหูว่านุ่นหิว เขาเลยให้นุ่นก่อน
เออ
แต่ว่ามันใส่ระบบสูตรใส่ระบบสูตรเข้ามากัน
ว้าว
เอียง กระทะทอง บางหันเฮาเฮา โรงแรมเฮาไปทางไหนเดี๋ยวนี้
เราต้องกลับรถก่อน
ตายแล้วหลงแล้ว หลงแล้ว <laughs>
มันก็หลงเงื่อน กลับรถใต้สะพานนี่เนาะ
หลง บ่ บ่ไต่สะพานแหล้ว
ไปไหน
เราเตลิดไต่สะพาน
คือว่าว่าใต้สะพาน
เฮาตะเลิดใต้สะพานแล้วบ่
อืม
ขึ้น ขึ้นสะพานบ่
กลับรถใต้สะพานจะเข้า
จั่งเข้ารีสอร์ทยูเทิร์น
ก็เราขึ้นสะพานมาแหม
เข้ามาได้กลับเข้าเข้าเข้าไป
เข้าขึ้นดิ
เข้าไปได้กลับรถไฟสะพานนี่
ว่า
ก้าวเข้าขึ้นบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
อิหยังนะ
อย่าหลงบ้านเด้อบ่ได้นอนเด้
ว่าอิหยังก่อนซื้ออิหยังก่อนโรงแรมอิหยังก่อน
ฟอเรนอิน
พอเด็ดพอเด็ด
ก่อนคนลำบาก
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นนู่นทำไมมันขาวจัง
เอ้า ก็เปิดแผงไง
ทำไมน่ากลัวจัง เอาแนวหนีบเนื้ออยู่ไส
ได้เอ้ยลูกหลานมาขายของ
โอ้เอาอันนี้บ่
ต่างบ้านต่างเมือง
ฝนตกทุ่มเนาะเสียที
มันหมานี่เด้อ เปิดฟ้าฟ้าไว้
นี่ค่ะบรรยากาศรอบร้าน โอเคพี่น้องคลิปนี้สั้นๆหิวละ
ไม่หลาย
พามาเสิร์ฟเสิร์ฟก่อน มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ